ยูโรยศวรรษไลฟ์แล้วนะยูโร
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์ของยูโรยศวรรธน์นะครับ วันนี้ก็ 10:24 นาทีนะครับ สวัสดีคุณเจนนี่ สวัสดีวันจันทร์นะครับพี่ยูโร ตัดทรงผมอะไรอยู่กองเข็มซ่อนปลายหรือเปล่าคะใช่ครับ อยู่กองเข็มซ่อนปลายครับ มาไลฟ์ ทำอะไรครับวันนี้ถ่าย เข็มซ่อนปลายครับ โอ้ยดีจังเลยไลฟ์ไปด้วยมีคนนวดไปด้วย วันนี้คุณ
ไม่เอา
โอ้ออกกล้องไม่ได้นะครับ
ติดสัญญา
ติดสัญญา
เดี๋ยวช่องกากบาท
ช่องไหนครับ
ช่องนี้ละกากบาทมาเล่นกับพระเอกซุปเปอร์สตาร์ของช่องเขาแบบนี้ได้ยังไง
ตายแล้ว โอ้ยรอดูละครเรื่องใหม่ครับเข็มซ่อน หนูสอบขอกำลังใจหน่อยค่ะสู้ๆนะครับ ยางเงาะเว แบยูโร สงกรานต์สนุกไหมไม่ได้เล่นสงกรานต์เลยครับปีนี้ แต่อยู่น่ารักขอบคุณครับ สวัสดีค่ะสวัสดีครับพี่ พิทยาสวัสดีครับหนูหล่อมากลูกขอบคุณครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ CFQ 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 ซื้อคิ้วเหรอครับ ขอกำลังใจในการลดน้ำหนักหน่อยค่ะ สู้ๆนะครับ ซียูครับมาวันไหนอีก2วันมั้งครับน่าจะมาแล้วนะครับ พี่อยู่ในถ่ายละครเข็มซ่อนปลายครับ พี่ยูยิ้มแต่ละที สวัสดีครับ ฮัลโหล ฮัลโหลสวัสดีครับ คุณเอาขอเข้ามาแต่ว่า ไม่พูดนะครับ เรียกหนูโดนัทหน่อยสวัสดีครับ อยากเล่นละครคู่กับพี่เปรี้ยวไหมถ้ามีโอกาสก็เล่นครับ ใครอีก ขอเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้ว่างไม่ว่าง ครับถ่ายละครครับ วันนี้ถ่ายละครสู้ๆนะขอบคุณครับ ขอเข้ามา2คนแต่ว่า ออกไปหมดเลยนะครับโอเคงั้นไว้รอบหน้าเนาะ